สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาดูหนังข่าวสั้นๆนะครับ เป็นข่าวในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จทอดพระเนตรภาพยนตร์ไทยเรื่องนางสาวโพระดก ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยแปด นางสาวโพระดกเป็นผลงานการสร้างและกำกับของคุณวิจิตรคุณาวุฒิ พระเอกก็คือมิตรชัยบัญชานางเอกก็พิสมัยวิไลศักดิ์นะครับ นี่ คณะผู้จัดงานนะครับ และดารานะครับกำลังรอต้อนรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ อยู่ที่บริเวณ ห้องโถงโรงหนังศาลาเฉลิมกรุงครับ เดี๋ยวมาดูภาพช้าๆอีกครั้งนะครับ เริ่มจากคุณพิสมัย คุณโสภา คุณเยาวเรศนะครับ คุณสิรินทิพย์สิริวัล ฝ่ายชายจะเป็นคุณพันคำ คุณสมพงษ์รักไทย คุณมิตรชัยบัญชา คุณอดุล คุณประจวบนะครับ และน่าจะเป็นครูชาลีอินทรวิจิตรนะครับ ในหลวงเสด็จแล้วครับ คุณพิสมัยครับ ฟิล์มภาพยนตร์ก็จะหมดเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวลองดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับฟิล์มข่าวชุดนี้นะครับ เราได้มาจากโคราชเมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ สภาพฟิล์มนี้ค่อนข้างบอบช้ำและเสียหายเนื่องจากการเก่าเก็บนะครับ รูน้ำเตยหดนะครับทำให้เวลาฉายแล้วก็ จะผ่านเครื่องฉายได้ยากนะครับ ภาพออกสั่นๆนะครับ นี่ ยังยังดูได้ในส่วนนี้นะครับ บางส่วนที่เสียหายก็ตัดออกไปแล้วนะครับ ภาพเสียหายเยอะนะครับ ก็จะเหลือฟิล์มอยู่ไม่มากนะครับ วันนี้ก็เลยตัดนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมชมอดีตจากฟิล์มภาพยนตร์เมื่อ ห้าสิบหก ปีที่แล้วครับ